ศูนย์ข่าวพิทักษ์ไทย SMN Network ไปที่จังหวัดเชียงรายพลตรีสุภเลิกสถาพรผลผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 37 มอบให้พันเอกไพโรจน์ยะวินชาญรองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 37 นำเจ้าหน้าที่พร้อมด้วยแคดดี้ประจำสนามกอล์ฟเข้าฝึกอบรมการให้ความรู้ผสมน้ำยาในการเช็ดทำความสะอาดฆ่าเชื้ออุปกรณ์สำนักงานและที่พักอาศัยโดยวิทยากรจากโรงพยาบาลค่ายเมงรายมหาราชเป็นผู้ให้คำแนะนำการผสมน้ำยาและการนำไปใช้พร้อมกันนี้ได้มอบเคมีภัณฑ์และอุปกรณ์ให้แก่ศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกสาขามณฑลทหารบกที่ 37 ค่ายเมงรายมหาราชนำไปดำเนินการปฏิบัติณศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกสาขามณฑลทหารบกที่ 37 ค่ายเมงรายมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
ต้องผสมวันต่อวัน แต่ถ้าผสมแล้วมีการใช้ ให้ทิ้งเลยนะครับแต่ว่าถ้าผสมแล้วไม่ได้ใช้อยู่ได้1วันเนาะ ผมเสร็จนะครับ น้ำยาอยู่ได้1วันนะครับต้องผสมวันต่อวัน แต่ถ้าผสมแล้วมีการใช้ ให้ทิ้งเลยนะครับแต่ว่าถ้าผสมแล้วไม่ได้ใช้อยู่ได้1วันเนาะ เช็ด วิธีเช็ด